สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดกระสอบรีวิว men ยีนนะคะ men ยีนของผู้ชายนะ men ยีนของผู้ชาย ราคาเบาๆค่ะ ราคาเบาๆ
ป้ายซิมบ้านะป้ายซิมบ้า
ป้ายซิมบ้าค่ะ เน้นขายง่ายออกไวนะคะ เน้นขายง่ายออกไวราคาถูก เน้นขายง่ายออกไว อ่ะ ตัดได้เลยค่ะ ตัดได้เลย เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้า แคปป้ายเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ อยากได้กระสอบป้ายนี้นะคะ ก็ จะได้ทักเข้ามาทาง LINE หรือทางเพจ Facebook ได้เลย
โอ้ป้ายเล็ก
โอเค อ่ะ ขาดเหรอ
โอเค ลองดูสีก่อนนะดูสี
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวปูจะ หันกล้องให้ลูกค้าดู
เป็นป้ายซิมบ้านะครับ
เอากล้องให้ ลูกค้าดูนะคะ
ขาด
นี่แป๊บนึงนะคะ
ดูโดยรวมนะดูโดยรวม
โดยรวมราคาถูกค่ะ ราคาถูก ราคาเบาๆนะคะ
ซิมบ้านะ ป้ายซิมบ้าป้ายนี้เลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้โอมเอาสกอตเทปติดให้หน่อยก็ได้ ค่ะ จะได้ลูกค้าจะได้แคปง่าย
ดูตัว
ๆนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ต้องการกระสอบที่ถ่ายรีวิวนะคะ พี่ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ
นี่เนาะ
กระสอบที่ถ่ายรีวิวค่ะลูกค้าท่านใดต้องการกระสอบลูกนี้ที่ลงรีวิวอยู่นะคะ ตัดคลิปรีวิวอยู่ พี่ได้ทุกตัวที่ ถ่ายรีวิวโชว์ให้ดูนะคะพี่ได้ทุกตัวเลย
กระบอกเล็ก
ใครสนใจกระสอบลูกนี้ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่า กระสอบที่ลงรีวิวปุ๊จัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะส่งให้ฟรีเลยพี่ กระสอบที่ลงรีวิวจัดส่งให้ฟรีๆนะคะ จะส่งให้ฟรีๆเลย
ค่าจะส่งนะค่าจะส่ง
ค่ะ ค่าส่งฟรีค่ะ ค่าส่งฟรี
ตัวนี้แรงเลอร์นะ
พี่โอนเฉพาะค่าสินค้าเท่านั้นนะคะ
ไม่ใช่ส่งสินค้าให้ฟรี
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ตัวนี้แรงเลอร์นะครับ
โอเค
แรงเลอร์กระบอกเล็ก
ค่ะ ส่วนถ้าหากลูกนี้ที่ถ่ายรีวิวขายไปแล้วนะคะพี่ ถ้าลูกนี้ที่ขายไปแล้วก็ มีลูกอื่น ป้ายเดียวกัน พร้อมส่งค่ะ
ไบเกอร์ นะไบเกอร์
อ่ะ โอเค
H&M ไบเกอร์เลย
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันงานในกระสอบ กระสอบที่รีวิว พี่ก็ได้ทุกตัวที่โชว์ให้ดูนะคะ พี่ก็ได้ทุกตัวเลย ใครอยากได้ก็ แคป แล้วส่งเข้ามาทาง LINE หรือทางเพจ Facebook ได้เลย
ตัวนี้ Uniqlo นะ
นี่ อ่ะ
Uniqlo
พี่โก้ขยับเอามาให้ดูก็ได้นะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวปูให้ดูก็ได้
Uniqlo
มี Uniqlo ปนนะ Uniqlo เห็นไหมเห็นชัดไหม นี่ Uniqlo นะ มีปน โอเค ต่อไปค่ะ ต่อ
Jack and Jones เป็นกระดุมเนาะ Jack and Jones ตัวนี้ Wrangler อีกนะครับ Wrangler
Wrangler นะคะตัวนี้
เป็นป้ายหนังแล้วก็เป็นผ้ายีนยืดกระบอกเล็กนะ
Wrangler
จะเห็นป้ายไม่ชัดเนาะให้ดู
เดี๋ยวโป๊ให้ดูป้ายค่ะ
ป้ายหนัง
นี่นะคะ ชัดไหม
ได้แล้วครับได้
โอเคค่ะ
D&G ครับ นะอ่ะให้ดูกันเลยว่างานยี่ห้อ
รวมยี่ห้อนะคะรวมยี่ห้อ D&G ค่ะ
ได้แล้ว ลูกค้าเห็น แล้วก็ ตัวนี้ Skinny นะครับ เป็นงานกระดุมนะ เป็นกระดุม กระบอกเล็ก นะ คลีป Lucky Brand นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้กระสอบนี้จะเป็นผู้ชาย นะ ของผู้ชาย
Wrangler ป่ะเนี่ย
Wrangler ครับ
Wrangler ค่ะกระบอกเล็ก
Wrangler เท็กซัส
ผ้ายืดเนาะ
ผ้ายีนผสมยืดกระบอกเล็กครับ กระบอกเล็กนะ
ได้ยี่ห้อปนเยอะดี
ตัวนี้ Wrangler อีกครับ
ตัวนี้ Wrangler อีกแล้วค่ะกระบอกเล็กเหมือนกัน
เท็กซัส นะ
ใครอยากได้ลูกนี้ที่ถ่ายรีวิว
ทอมมี่ครับ ไฮฟิเกอร์
อุ้ยทอมมี่ มีทอมมี่มาด้วย ดูสิ
fade สวยนะ fade สวย
โอ
คือ fade ขึ้นสวยแล้ว
้
fade ตรงหน้าขาเนี่ย
เจ้าของใส่จนแบบว่า ยากนะให้ได้อย่างเงี้ย
ครับ ตัวนี้อะไรเอ่ย น่าจะเป็น H&M นะลูกค้ากระบอกเล็กเหมือนกัน
H&M ยี่ห้อเยอะมากค่ะ
นะครับ
4,000 กว่าบาท
โปโล
ตัวนี้โปโลนะคะ
นะโปโลนะ
โปโล
ครับ
Ralph and Lauren
ตัวนี้ Jack and Jones นะเป็น งานกระดุม
Jack and Jones งานกระดุมค่ะ
งานกระดุม นะตรงนี้จะเป็นกระดุม ตัวนี้อะไรเอ่ยกระบอกเล็ก
ผ้ายืดเนาะขา
ผ้ายืดผ้ายืด
เล็กเยอะนะ ขาเล็กเยอะ ถือว่าคุ้มมากเลยอ่ะ
มันเป็นงานแบรนด์ทางฝั่งยุโรปนะ
ค่ะ รวมแบรนด์ยุโรป
Jack and Jones อีกแล้ว นะเป็นกระบอกเล็กเป็นงานกระดุมด้วยเป็นผ้ายืดเหรอลูกค้า
Jack and Jones ก็ได้เยอะนะ
อันนี้อะไร Jack and Jones อีก
ตัวนี้ก็งานกระดุมเหมือนกัน
fade สวยเลยนะ ผ้าขึ้น fade เป็นเส้นแล้ว ตัวนี้อะไรเอ่ยรีเพลย์ครับลูกค้ารีเพลย์ นะ ป้ายหนังรีเพลย์
รีเพลย์ค่ะ เฮ้ยคาโก้ค่ะ
ตัวนี้ดิกกี้
Dickies cargo ค่ะ อุ้ย
ดิกกี้ครับ
แจมแจมค่ะ
กระบอกเล็กนะ ผ้ายืด Scott and Soda นะตัวนี้ Scott and Soda ผ้ายืดนะกระบอกเล็กผ้ายืด นี่ Jack and Jones นะ กระบอกเล็ก กระบอกเล็กเป็นกระดุมงานกระดุมนะ ขากระบอกก็มีนะมีปนบ้าง อาริโซนานะอาริโซนา ตัวนี้สวยนะลูกค้า
อืม
สไตล์ patchwork งานปะเดิมๆมา สวยมาก
อืม
นะเป็นผ้าฟอกแล้วก็ปะแบบ
งานเดิมๆ
ปะมือไม่ได้แบบนี้นะ นี่ปะกับเครื่องนะ เครื่องจักร
เดี๋ยวลูกค้าบอกกางเกงป่าอีกเกงขาด
นะนี่สีครีม
<laughs> งานเดิมๆนะคะงานเดิมๆ
งานกระดุมนะเป็นกระดุม
ใครชอบกระสอบที่ถ่ายรีวิวนะพี่
กระบอกเล็กเห็นไหม ถึงเดฟเลยล่ะกระบอกเล็กถึงเดฟ
จัดส่งให้ฟรีนะคะ รวมค่าขนส่งให้ลูกค้า
นะทรงสวยนะเป็นผ้ายืดเยอะกระบอกเล็ก
พี่ได้ทุกตัวเลยค่ะ ที่โชว์ให้ดูได้ทุกตัวเลย
American Eagle ครับ นะ American Eagle ตัวนี้กระเป๋าหลังสวยมากนะกระเป๋าหลัง ใส่เป็นผ้ายืด ไซส์ก็ดีนะลูกค้าไซส์แบบ
30 ถึง 36
30 ไม่เกิน 36 38เนี่ยครับนี่36
28ก็มีเมื่อกี้ดูอ่ะ
มีครับมี
28 แต่มีไม่เยอะ
ตัวนี้นูดี้อ่ะนูดี้นะ
นูดี้
เป็นงานกระดุมนะ
ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่กระซิบได้ไหม
อย่าบอกเลยเดี๋ยวลูกค้าไปบางคนเขาอาจจะไปทำราคาได้มากกว่าผมเก่งกว่าผม
อ๋อเดี๋ยวลูกค้าไม่รู้ไง ลูกค้าไม่รู้แล้วลูกค้าไปขาย 100 กว่าบาท
ผมบอก ก็ไม่ต่ำกว่า 1,500ละครับ
เออ เราก็ต้องให้ลูกค้ารู้ไว้ก่อน
เพียงแล้วผม
ว่าเฮ้ย อ่ะ กระสอบที่รีวิว ฉันรับไป ฉันได้นูดี้เนี้ย ลูกค้าไม่รู้ไปขาย200 เงี้ย
จิมทิมนะ รุ่นจิมทิม นะครับ เป็นรุ่นของมันนะจิมทิม เป็นงานกระดุมของแท้ครับ ตัวนี้
ของแท้
รับประกัน
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูทีละกล้องนะคะเดี๋ยวขอกล้องบนก่อนให้ดูทีละกล้องขอกล้องบนก่อนใครได้กระสอบนี้ไปก็แยกตัวนี้ออกด้วยนะพี่นะใครได้กระสอบนี้ไปก็แยกออกด้วยนะคะใครรับกระสอบ
แยกขายครับ แยกขาย
<laughs> แยกออกไปขายนะคะใครรับกระสอบที่รีวิวนะคะ
ไม่ใช่ แต่ถ้าจะแยกใส่เองก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับลูกค้า
อย่าไปขาย250นะพี่นะเจ็บใจเลย สวยขนาดนี้ดูสิ โอ้ย
งานกระดุม เป็นผ้าดิบนะผ้าดิบ
เอวก็ดีอ่ะ
เฟดเริ่มขึ้นแล้ว
จริง เดี๋ยวเรา
ใครรับกระสอบนี้ก็รีบเลยนะครับ
หนูดีตัวหนึ่งก็ได้แล้ว
ดีแล้ว
ครึ่ง
แล้วก็ biker นะ biker เห็นไหม biker นี่400-500ขายได้นะ400-500นะ เนี่ยเห็นไหมเห็นปะ ผ้ายืด เดฟ กระบอกเล็กถึงเดฟ ตัวนี้สวยมาก ผ้าสวยมาก สไตล์ของเขานะ ทำสไตล์มาเลย รายละเอียดเยอะมากเนี่ยดู ตามตะเข็บเอ่ยเลย นะครับกระบอกเล็กเยอะเลยกระสอบนี้นะ ที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะราคาถูกมากๆ
ต่อค่ะต่อ
ตัวนี้ดีเซลครับดีเซล
อ่ะดีเซลค่ะ
ผ้ายืดครับ
อ่ะบอกลูกค้าค่ะเผื่อลูกค้า บางคนรับกระสอบที่ลงรีวิวไปเนี้ย
400-500ได้นะสภาพนี้นะ 400-500 ขึ้น
เออ 2-3 ตัวก็คืนทุนค่ากระสอบแล้วอ่ะ จี๊ดมาก แค่หนูดีตัวเดียวก็นั่งยิ้มแล้วเนี่ยบูเนี่ย
นี่เลยเหรอ คล้ายๆ G Star เลยนะ
เออ
คล้ายๆ G Star ทำสไตล์มา
ใช่
Jack and Jones เหรอครับ Jack and Jones
ดูตูดหลังเลย
Jack and Jones เรียกไม่ถูกนะ biker อีกแล้วลูกค้า
โอ้ย
biker อีกแล้ว biker เยอะเลย สาย biker ผ้ายืดนะกระบอกเล็กนะ
เออ
เป็นสไตล์ผ้าฟอก สีฟอก F and F ผ้ายืดนะ
ผ้ายืดขากระบอกเล็กเฮ้ย
ผ้ายืด ผ้ายีนผสมยืดอ่ะ
มันได้ขากระบอกเล็กเยอะดีนะป้ายนี้
กระบอกเล็กเยอะนี่นะกระบอกเล็กนะ
ได้เยอะเลยอ่ะ ถือว่าโอเคมากเลยอ่ะ
สีก็โดยรวมก็จะ
ตกตัวละ 40กว่าบาทนะ
เข้มนะ
แต่งานนี่
สวยเลยนะ
40 กว่าบาทโอ้ยดูนี่ตัวเดียว ดีใจอะไม่ค่อยเจอ
ผ้ายืดครับกระบอกเล็ก
อ่ะใครรับกระสอบที่รีวิวนะแจ้งได้เลย ใครรับกระสอบที่ลงรีวิวแจ้งได้เลย รวมค่าจัดส่งให้ฟรีนะคะ
H&M นะเดนิม H&M ครับ
รวมค่าจัดส่งให้ฟรี อยู่ที่ไหนใกล้ไกลอำเภออะไรก็แล้วแต่นะคะ จัดส่งให้ฟรีเลย พี่ไม่ต้องจ่ายค่าส่งปลายทาง
สวยนะ กระบอกเล็กสวย
เฉพาะกระสอบที่ลงรีวิวเท่านั้นนะ เฉพาะกระสอบที่ลงรีวิวเท่านั้น ส่วนนะคะกระสอบที่ลงรีวิวขายไปแล้วนะคะพี่
ผ้าก็
มีลูกอื่น
ผ้าสะอาดนะลูกค้าแค่เอาไปรีดให้เรียบนี่ก็ขายได้เลยครับ คือผ้าเปิดกระสอบมามันจะมียับบ้างอะไรเงี้ยก็
เป็นปกติ เพราะว่าเราตัดเปิดให้ลูกค้าดูกันสดๆเลย
ไปรีด
งานเป็นยังไง
ตัวนี้ Wrangler ครับ Wrangler
ได้ยี่ห้อเยอะด้วย
ผ้าฟอกกระบอกเล็กนะ กระบอกเล็กผ้ายืดยีนผสมยืด
โชว์ให้ดูทุกตัวเลยค่ะโชว์ให้ดูทุกตัวเลย
สีก็สวยนะสีเข้มนะ สีเข้ม นะเห็นไหม กระบอกเล็กงั้นเลย นะสีดำ เป็นงานกระดุมเยอะนะ ส่วนใหญ่งานเป็นแบบเป็นกระดุมหมดเลยอ่ะ
หายากได้ราคาด้วย
นี่ก็
ราคาดีกว่าซิปอีก
ผสมยืดครับยีนผสมยืด ลัคกี้แบรนด์ ผ้าส่วนใหญ่จะขึ้นเฟดสวยมากนะครับ
ใกล้ละใกล้ละ ไซส์ก็ดีมากค่ะ ไซส์ดีมาก ไซส์สวย
สีดำนะกระบอกเล็กนะ ผ้า
ผ้ายืด
ยืด นะ
ไซส์สวย 30 32 34 นี่เยอะเลยอ่ะ ตัวนี้น่าจะรีวายไหม
รีวาย H&M
อ่ะ H&M นะคะ ตัวนี้กระดุมด้วย ปนไปเลย ตัวละ 40 กว่าบาท โอ้โห กระสอบราคาถูกแต่งานได้แบบ เวอร์วังอลังมากอ่ะ ตัวนี้ก็ H&M
H&M เดนิม H&M
ขาเดฟเลยค่ะ
นะ สีเข้ม
ตัวนี้ก็งานกระดุมนะ
งานเอวสูง เป็นกระดุมเอวสูงวินเทจอะรุ่นเก่างานเก่าเลย
เอวสูงวินเทจ
Wrangler ครับ
Wrangler นะคะขากระบอกเล็ก
กระบอกเล็กนะ L 3 S 32เอง
ผ้าสะอาดดีค่ะ ผ้าสะอาดดีออกหัวเยอะ
ควิก
ออกแบรนด์เยอะ คัดแยกได้เลย
ยี่ห้อ Quiksilver นะ Quiksilver นะบางคนอาจจะรู้จักนะ Quiksilver ราคาแพงอยู่นะ โพลิสเตอร์
โพลิสเตอร์ อุ้ย ดูขานี่
เข้มสวยเลย
โอ
ดู fade ด้านหน้าขา
้
fade
ขาก็บอกเล็กมากอ่ะ
ผสมยืดนิดนึงนะ
เฟดโคตรสวยอ่ะ โอ้โห พี่โก้ลองทาบดูกับเนี่ย
เอวประมาณ 33 ถึง 34 ใส่ได้
นี่
นะความยาวประมาณ 32 ยาวเป้าถึงปลายขา 32 นะครับ กระบอกเล็กผ้าฟอก
เออ อันเนี้ยเดฟเลยอ่ะ
เดฟถึงเดฟเลย
จริง นี่กระบอกเล็ก เฮ้ย ตัวหนึ่ง40 กว่าบาท แต่ได้งานขนาดนี้นี่ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าโอเคนะ ในกระสอบได้ขนาดเนี้ย ถือว่าสวยเลยอ่ะ
ตัวนี้ Replay นะ
รีเพลย์ค่ะ
Replay blue jeans ครับลูกค้า
กระดุมด้วยค่ะ
เป็นงานกระดุม อาจจะมีสไตล์ขาดบ้างก็เป็นงานสไตล์แต่สียังเข้ม สีเข้มเลย
สีเข้ม
fade
ถ้ายี่ห้อเยอะอ่ะ ใครชอบแคปไว้นะคะ เดี๋ยวให้แคปป้ายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราให้ลูกค้าแคปป้ายอีกทีหนึ่ง
งานสะอาดงานแทบไม่มีตำหนิ
ใช่ตูดไม่บาง เป้าไม่ขาด ปลายขาไม่เสีย
ครับ
ขายได้ทุกตัว ที่สำคัญ
กระบอกเล็กผ้ายืด
ขายไม่กี่ตัว ขายไม่กี่ตัวได้คืนแล้วอ่ะ
นี่ กระเป๋าป้ายสวยมาก ผ้ายืดกระบอกเล็ก นี่
สวยอ่ะ
Wrangler ครับ
อ่ะ ตัวสุดท้าย
ผ้ายืด Wrangler
นะคะ แจ่ม
เป็นป้ายหนัง ไหนขอป้ายหนะครับ
นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยว
ป้ายซิมบ้านะราคา
ปุ๊ขอกล้องบนก่อนนะคะ กล้องบนก่อน ใครอยากจะแคป กระสอบป้ายนี้นะคะ ใครสนใจก็แคปรูปนี้ได้เลย แล้วส่งเข้ามาทาง Line หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ อ่ะ กล้องด้านล่างนะคะ นี่เลย ค่ะ ใครสนใจ MEN DENIM PANT 100 ตัวป้ายซิมบ้า กระสอบ 4,000 กว่าบาทค่ะพี่ ตกตัวละ 40 กว่าบาทในกระสอบนะคะ ใครชอบแคปได้เลยค่ะ แคปได้เลย แล้วส่งเข้ามาทาง Line หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมงานเป็นยังไง ปุ๊ กรี๊ดมาก โอ๊ย ชอบหนูดี ส่วนใครรับกระสอบที่ลงรีวิวนะคะ ส่วนใครรับกระสอบที่ลงรีวิว จัดส่งให้ฟรีค่ะ ค่าจัดส่งเราออกให้นะคะ จัดส่งให้ฟรีๆเลย ถ้าหากกระสอบที่ลงรีวิวขายไปแล้วนะคะ กระสอบลูกอื่นมีพร้อมส่ง แต่ว่าไม่รวมค่าส่งนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ มาพบกันใหม่กับคลิปรีวิวตัดรีวิวรอบหน้าจะเป็นป้ายอะไรนั้นนะคะ โปรดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ